Yes Welcome to Battlefield 5 <coughs> เราเป็นฝั่งญี่ปุ่น เฮ้ยขึ้นป้อมนี้ เพราะว่า อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดี แต่ก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่ Yes let's go take off อามูโรอิคิเดี๋ยวก่อนดิ เครื่องบินผมมีรูกระสุนด้วยนี่คุณเอาเครื่องบินมือสองไว้ผมขับเหรอวะช่างแม่งเถอะเดี๋ยวกูก็ตายแล้วไม่เป็นไร <laughs> วู้I see เรียบร้อย รถถังข้าศึกระเบิดไปหนึ่งคัน
Hello there.
โอ้ shit Corsair relax relax fam relax โอเค มันไม่สนใจเครื่องบิน นับว่าโอเค <laughs> เครื่องบิน เรามี mutual agreement ว่าเราจะทำลายภาคพื้นดินของกันและกัน โดยที่เราจะไม่ยุ่งย่ามกันและกัน โอ้ย Hey yo what's up วู้สวยงาม อะไรเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย mutual agreement ไปไหนแล้ว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นได้อย่าทำผม โอเค ไปซะ Corsair นี่ไม่ใช่ที่ของแก โอ้ พรุนเลยกู วู้ double kill วู้ฮู้โอ้โหมิกกี้เมาส์สุดยอดไปเลย นัดอ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูยอมแล้ว กูกลับแล้ว ไม่ต้องไล่ มาแล้วจ้า I'm have you now จะลงแล้ว เอาให้ล่วงเพื่อน เรียบร้อยล่วงสวยงามเพื่อนเรายิงไปโอเค โอ้ โอ้ยเกิดใหม่ได้ เอาละอามูโรมึงเอาเครื่องบินมือสองไหมกูขับอีกแล้วเครื่องบินมีรูกระสุนอีกแล้วเนี่ย ใช่ชีวิตนักบินไม่สำคัญสำหรับพวกนายใช่ไหมเนี่ย I see you now เกือบตกน้ำโอ้โหหล่อเท่ฮ่าฮ่าข้าเห็นเจ้า วู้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 อะไรโยบินเข้าไปทีเจ็บตัวทุกทีเลยพวกอเมริกาแม่งเอา Fliegerfaust มายิงผม This bus crash ครับ เรียบร้อยที่บันคิวโอ้โหโอ้ยโอ้ย I almost die for fuck's sake โอเคพายุเข้าแล้วครับเป้าหมายนั่นรถถังข้าศึกที่กำลังดันเข้ามา อู้ that gonna hurt my friend วู้ฮู้จรวดนี่มันดีอย่างนี้นี่เองสะใจ เรียบร้อยได้เชอร์แมนคันหนึ่ง อ๋อไม่พัง อู้ฐานราบก็เอาเฟ้ย โอ้ยไม่พังอีกแล้วอึดจังวะเชอร์แมน เรียบร้อยแล้วเชอร์แมนเพนโอ้มึงอีกแล้วทำมาหากินบ้างไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเรา กูละเบื่อเครื่องบินมือสองจริงเลย โอ้ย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  Fliegerfaust โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บมาครับ เราซ่อมให้เครื่องบินของเรากลับมาใส่กิ่งซ่อมกลางอากาศนี่แหละครับ use the force ลูก นี่เป็นไงเครื่องบินกลับมาสวยเหมือนเดิม อ่าฮ่า โอ้คุณโอ้ยอย่าใจเย็นโอ้ย โอ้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  โอ้เย่ มันล่วงมาแล้วสุดยอดเพื่อนเราช่วยเราไว้ขอบคุณมากครับ โอ้โอ้โอ้ยเอไอสัตว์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 โอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บชิบหายเลย
เรียบร้อยได้รถขอรถถังไปคันหนึ่งนะจ๊ะโอ้โห เกือบอุ้ยกระสุนตามหลังมาเต็มเลยอู้อาเชียเครื่องบินมา เรามาโชว์ให้พวกอเมริกันรู้ว่าเราสามารถ กันเกาะนี้ได้โหดขนาดไหน <sighs> แม่งเลย ฟ้าหลังฝนนะครับมันดีเสมอครับเรียบร้อยครับพายุกำลังจะไปแล้วครับนู่นเราเห็นพระอาทิตย์ชัดอีกครั้งเป็นไงครับฟ้าหลังฝนนี่มันสุดยอดจริงทะเลหาดสวยทะเลงามเลยแมงกะพรุนน่าจะเยอะ ฉันเห็นเป้าหมายแล้วครับ เรียบร้อยกระจายหนึ่งป้อม โอ้ก่อนอื่นเลย แบบนี้ไม่ดีนะจ๊ะ เรียบร้อยโอ้ยคอแซเชี่ยตกใจ โอ้ยเจ็บโอ้ยฟิกเกอร์ฟาวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นแล้ว ไม่พัง ถึงเราจะยิงมันไม่พังแต่ถ้าเราไล่มันกลับไปเรื่อยมันก็จะดันมาไม่ได้ เรียบร้อย double kill Fuck out of here boy <laughs> ยิงไล่ยิงไล่ boy อย่าว่ายน้ำครับฉลามดุรบกวนขึ้นฝั่งก่อน <laughs> This guy ตายสวย เรียบร้อยรถถังระเบิด I got you Sherman โอ้ shit บินไปหาเพื่อนบินหาเพื่อน อ๋อเชี่ยต้นไม้โอเคเกือบโอเค เพื่อน help โอเคมันปล่อยแล้ว โอ้โอ้ โอ้ no you don't Where are you going my friend แม่งยิงไม่ได้โอ้ยมึงจะไล่เพื่อนกูอีกแล้ว โอเคกูไปก็ได้ ไล่ก่อนไล่ก่อน ผมไล่กวดมันจนตายไม่ได้ครับมันจะล่อเราเข้าฐานเหมือนกันแล้วฐานมันก็ AA ดุมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟิกเกอร์เฟลไอ้เหี้ยเต็มหน้าโอ้โอ้เกือบตาย Resupply Break contact break contact enemy โอ้ ว้าว AA ทีมเรานี่สุดยอดไปเลยครับ เรียบร้อย ตาย ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูซ้ำให้ เรียบร้อยเราได้ แล้วก็มึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วเหรอคนเดิมเลยครับโอ้เครื่องมือสองอีกแล้วขอบคุณครับก่อนจบนะครับได้เครื่องมือสอง เรียบร้อยเฮ้ยจรวดชนจรวดมันชนจรวดมันไม่โดนไม่ โอ้ โหกระจายจรวดชนได้นะครับใช้เครื่องบินชนจรวดได้แต่ผมชนไม่โดน แลกกันหน่อย โอ้ เรียบร้อยชัยชนะเป็นของเรา It is a good day my friend. Today we won against those capital เชียร์มันเบสควาดเป็นฝั่งอเมริกา โอเคเอาเจอคลิปหน้าแต่วันนี้สวัสดีครับ